ดูเวฟ เนี่ย เทน่า
อันนั้นยกสูงด้วยทำไมขึ้นไม่ได้
แต่นี่โฟป่ะ
นี่ มีคนมากางเต็นท์แล้ว
อันนั้นก็น่าจะโฟนะ ผมเห็นที่ติดอยู่บน
โฟโฟการที่กับไอ้ที่
อืมที่ติดอ่ะ
ไอ้ที่พี่ถามมันแหลกกันนี่ไอ้ท้ายกระบะท้ายนะ
เออ
กระบะท้ายสองแสนกระบะท้ายสองแสนอยากได้กระบะไอ้
ขาลงปลดเสื้อออกให้ตัวสบายๆก่อนนะ
อยากได้กระบะเรียบ เรียบอยากได้กระบะดีเรียบสองแสนกระบะอย่างเดียวสองแสนพี่พศไปไหนเนี่ย
เสื้อกันฝนพร้อมไม่ได้ใช้
แต่ผมผมก็เข้าเหมือนกันแหละแต่ผมน่าจะตรงนี้ดีกว่า
โหเปียก นี่ห้องน้ำเหมือนกันนะ
สปอยเลอร์ผมไปเลย เต้นสปอยเลอร์เลย หล่นเมื่อกี้นี้วางไม่ดี
ได้ไปบอกเพื่อนได้ คราวนี้ตะกร้าหน้าหนักอีก
ผมรอเนี่ย รอเขาของเขาเข้า ไม่รู้เหมือนกันพี่เปลี่ยนตามร้านห้างเมื่อวานพี่ไปเดินที่สองไปเจอของพีลับเบอร์ผมเพิ่งเปลี่ยนยางอันนี้มาด้วยยังไม่ถึงสามเดือน คู่หนึ่งสามพันกว่าบาท จริงเหรอพี่ ผมเห็นห้าร้อยเอขึ้นมาอยู่นะ
มีทั้ง 500X มีทั้งแอฟริกาทวิน
ขาดอย่างเดียว GS พันสองยังไม่เห็น
เอทั้งสองไม่เห็นเออ ใช่
กลิ่นน้ำมันที่ไหนบ้างไม่รู้รถใครแต่ก็ใช้
แดดมาแล้ว
อยากนอน
ไปก่อนแล้วกัน ลงค่อยโพสต์
นี่เหรอ นี่เหรอของผู้วอนนั่นเลย
ดูหาถั่วกับ
เฮ้ยอย่าไปติดกูวอนอ่ะ
ถั่วกับกาบอยู่ไหนเอ่ย ติ๊กเกอร์
เฮ้ยน้ำใครวะมอนเตอร์เนี่ย ก็ซื้อมา แต่ข้างล่างเลย
ดีเลยเว้ยอุ้ยนี่แบบอันนี้โคตรมีความสุขเลยให้เดินได้อย่างเงี้ยฮะถ่ายฮะถ่ายมุมถ้าย้อนแสงก็สวยอะ
ขยะเราก็เอาลงด้วยนะครับ
ฝากกลับก็ได้
โหพี่
น้ำอ่ะมันมันไม่เบา มันไม่หนักหรอกเพราะว่ามันกินหมดแล้ว
พี่เห็นใจผมเถอะ
เป็นคนมีน้ำใจผมรู้พี่เป็นคนมีน้ำใจ
พี่กล่องพี่ง่ายกว่าพี่ <laughs> ผมสะพายที่หลัง
นั่งหลบแดดก่อน
หน่อยแล้ว ผมก็ไม่คิดว่าจะมาเจอแบบนี้ แต่ก็ผมบอกเลยว่ามันสนุกไอเอ็มเป็นคนคิดเรื่องนี้ใช่ไหมก็ชวนผมปุ๊บผมก็มา ตัดกล้วยล้างจานก็ยอม
อันนี้ถ้าเพิ่งซื้อออกรถมาทะเบียนยังไม่ได้ด้วย
ใช่ครับเพิ่งซื้อออกรถมา
โอ้โหมาลองเลย
โอ้ยนี่สบายแล้วถอยมาลัย
สบาย
เดี๋ยวไปถอยมาลัย
จัดไป ถ้าขึ้นเขาก็จะถ้าขึ้นเขา
พี่ไปเถอะ ผมไม่ไป
ถ้าขึ้นเขากระโจมได้ สอยเมื่อไรก็ต้องขึ้นได้
ยามาฮ่าตัวใหม่ก็น่าเล่นนะเนี่ยจอห์นจอห์นไรเดอร์มันไปทำ
ผมว่าเครื่องยนต์มันอะระหว่างกับตัวเนี้ย อันนี้ผมพูดนะ อันนี้อันนี้ความรู้สึกผม
อ่าฮะ
ผมไปดูมาสองตัวเทียบกัน อ่า เครื่องยนต์มันร้อยห้าสิบซีซี
อ่าฮะ
อ่า ตัวใหม่นะใช่ไหมไอตัวอะไรนะ ไอ
เขาเขาเอาของ
ไอ
R15 มาใช่ไหมเขาบอกว่าชุดหัวเทียน
อ่า R สิบห้า มันร้อยห้าสิบซีซีแล้วราคาราคา.